มาครับทุกคนนะครับเรามาสร้างอาณาจักรในป่าของเราดีกว่านะครับให้อยู่รอดได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆวันนะครับอ่ะ ก็สะสมไม้มาพอสมควรทุกคนก็ สร้างแผนที่ไปแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวสร้างแปลงแครอทเลยแล้วกันนะครับก็ซื้อมาให้หมดเลยทุกคนนี่ซื้อมาหมดแล้วทุกคนแล้วก็ จัดหาที่วางนะครับให้มันใกล้ๆกับไฟนิดนึงทุกคนให้มันใกล้ๆกับไฟนะเพื่อที่แบบว่า เราจะได้เอาใส่เครื่องชีวภาพได้ใกล้ๆทุกคนก็วางไปแบบนี้เลยนะครับนี่วางทับซ้อนแบบนี้ได้เลยทุกคนเพื่อเป็นการที่ในจังหวะที่เราทำการเก็บเนี่ย มันจะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไปเดินมานะครับไม่ต้องหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังนะครับวางไปเลยครับทับซ้อนกันไป20แปลงแบบตึงๆทุกคน ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาสร้างคอปเพลิงนะครับเพื่อขยายอาณาเขตของเราหน่อยละกันมีเท่าไหร่ก็ซื้อมาให้หมดเลยจังหวะนี้อ่ะ วางลงไปครับเพื่อกางอาณาเขตนะครับ <laughs> คิดว่าโกโจเตอร์จังหวะนี้นะครับอ่ะวางลงไปมันทำให้ พื้นที่อาณาเขตของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นนะทุกคนสำหรับตัวคอปเพลิงนะครับถ้าใครยังไม่รู้เนาะอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะสร้างเป็นเครื่องทำปุ๋ยชีวภาพแล้วกันใช่ไหมเรียกถูกไหมมันคือเครื่องทำปุ๋ยอะนะครับอ่ะก็เล็งดีๆทุกคนแล้วก็วางแหมะลงไปนะครับประมาณนี้อ่ะ ก็อยู่ใกล้กับแปลงแครอทเพราะว่าเราจะเอาแครอทยัดใส่เครื่องนะครับ ต่อมาก็ทำการปลูกต้นไม้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะเตรียมการให้มันโตแล้วก็ตัดเอาไปยัดลงเครื่องย่อยเพื่อที่จะสร้างกำแพงไททันนั่นเองทุกคนอ่ะ เตรียมตัวที่จะสร้างอาณาจักรในป่าใหญ่เป็นที่เรียบร้อย <laughs> บอกเลยนะครับ ยังไงก็อยู่รอดเป็นพันๆวันนะครับเป็นร้อยๆวันแน่นอนถ้าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดหรือไม่ตุยนะทุกคน ยังไงก็ไม่ตุยแน่นอนครับกลัวอย่างเดียวคือแม่งหลุดนะครับจังหวะนี้อ่ะ ปักๆไปทุกคนสำหรับตัวต้นอ่อนนะครับ จากนั้นนะฮะก็นี่เลยทุกคนตัดต้นไม้ต่อเป็นไงเรามีเลื่อยนะครับตัดโคตรง่ายเลยบอกเลยนะครับเลื่อยอันนี้นะฮะ ปลูกตัดตัดปลูกตัดตัดทำอยู่คนเดียวนะครับโคตรมัน <laughs> เห็นไหมต้นไม้ใหญ่นะครับใช้เลื่อยแป๊บเดียวเห็นไหม โคตรมันทุกคน อ่ะ เลื่อยไปนะครับเลื่อยไปเดี๋ยวเราต้องเก็บ พวก ตอไม้กับพวกกิ่งไม้พวกนี้ไปปลูกด้วยนะครับ อ่ะ ตัดแบบบันเทิงอ่ะนะฮะต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ตัดแม่งหมดไม่สนต้นไหนนะฮะจังหวะนี้ นี่ฮะ โอ้โห <laughs> ตัดไปทุกคนตัดไปนะครับ ตัดไปเมื่อต้นไม้เราพอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการสร้างของเล็กๆน้อยๆหน่อยละกันนะ สิ่งต่อไปที่จะสร้างนะครับก็ น่าจะเป็น ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรายังไม่ได้สร้างหม้อข้าวเลยทุกคนนะครับกับ ตัววางแครอทนะครับก็สร้างประมาณนี้นะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับใครจะวางตรงไหนวางได้เลยแต่ว่าสูตรนี้น่าจะทำเหมือนกันหมดเพราะว่าเราจะให้มันทำอาหารอัตโนมัตินั่นเองพยายามวางให้มันชิดๆนะครับชิดๆติดๆโอเค สวยงามนะครับ ก็เก็บแครอทมาทุกคนเห็นไหมนี่ฮะการวางแครอทให้มันติดชิดกันนะครับเวลาเก็บมันจะได้เก็บง่ายๆทุกคนไม่ต้องหมุนซ้ายหมุนขวาเนาะ ก็เอามาวางแบบนี้เลยทุกคนนะครับ ฮะก็เกือบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ค่ายเรา ค่ายลูกเสือนะ วางไป วางไว้ครับวางไป เทแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวมันผลิตอาหารอัตโนมัติเองนะครับจังหวะนี้ ที่เหลือก็เอาไปใส่ปุ๋ยนะครับทำเป็นชีวภาพหน่อยแล้วกันนี่เฮ้ยมันไม่ลงเครื่อง นี่ฮะวางไว้หมดกลายเป็นขี้ไปแล้วจังหวะนี้ <laughs> เหมือนปะ เหมือนก้อนขี้อยู่นะ <laughs> นี่ฮะ มันจะทำให้เราได้เชื้อเพลิงที่เยอะขึ้นทุกคน จากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำการสร้างต่อดีกว่าตอนนี้ ช่วยเด็กมาบ้างแล้วนะทำการสร้างเตียงเลยทุกคนสร้างมาเลยครับ4เตียงแบบตึงๆวางลงไปเลยครับ4เตียงมันจะได้เวลาช่วยเด็กครบเนี่ยมันจะได้เพิ่มทีละ9วัน9วัน9วันนั่นเองนะฮะก็ แล้วแต่ใครจะจัดสวนยังไงจะแต่งยังไงนะครับก็แล้วแต่คนดูเลยนะครับจัดวางให้มันสวยงามเพราะเราต้องอยู่ในนี้เป็นวันๆนะครับ <laughs> เล่นทีนะครับเล่นกันข้ามวันกันเลยทีเดียวเชียว มาต้นไม้เราพร้อมตัดแล้วทุกคนเดี๋ยวตัดต้นไม้พวกนี้นะครับเอาไปลงเครื่องแล้วก็จะสร้างกำแพงไททันแล้วนะฮะจังหวะนี้เป็นไง มีเลื่อยอันเดียวครับบอกเลยโคตรมัน เนี่ยฮะตัดจนแหลกอะบอกเลยทุกคน ดูดิ ปลูกเอาไว้เยอะมากนะครับปลูกเอาไว้เยอะมาก นี่ฮะ โอ้โหดูดิ เป็นล้านถึงเหรอไม่น่าถึงนะ <laughs> แต่เป็นร้อยแน่นอนนะครับจังหวะนี้ นี่ฮะเดี๋ยวเอาพวกนี้เอาไปลงเครื่องให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปสร้างกำแพงกัน ใครมีไอเดียการสร้างกำแพงแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ ลองคอมเมนต์บอกได้ทุกคนนะฮะ นี่ฮะอู้ติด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 โอ้โหมันแหลกเว้ย คือมันเยอะมากอ่ะคนดูนะครับ ปลูกไว้เยอะจัดเพื่อที่จะตัดทีเดียวแล้วก็เอาไปลงเครื่องทีเดียวไงจังหวะนี้เนาะ มาดิ นี่ฮะตัดไม่หยุด ตัดไม่หยุดตัดไม่หยุด เรียบร้อยฮะ แหลกครับ <laughs> แหลกแหลกมากตอนนี้ดูดิ เยอะมากทุกคนแหลกไม่แหลกลองสังเกตไม้ดูดิทุกคนเห็นไหม ดูดิ ดูดิมันยังขยับไม่เสร็จเลยเห็นปะ โคตรแหลกนะฮะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวขนย้ายลงเครื่องทุกคนกว่าจะเสร็จนะครับ กว่าจะขนย้ายลงเครื่องเสร็จจนเกือบหมดทุกคนอ่ะจากกองเบลเลอร์นะฮะก็เหลือกองแค่นี้แล้วนะฮะตอนนี้ก็ ค่อยๆเก็บค่อยๆเอาไปลงเครื่องทุกคน หลังจากที่เรานะครับลงเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราได้ไม้มา 1,400 กว่าท่อนทุกคนแล้วแม่งแหลกมากนะครับตอนนี้ที่มันแหลกคือมันแหลกกิ่งไม้เว้ยทุกคนเดี๋ยวให้ เพื่อนๆเนี่ยเอากิ่งไม้ไปปลูกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อลดอัตราการแหลกนะอ่ะตอนนี้เราก็ถลุงซื้อกำแพงไททันอย่างบ้าคลั่งครับฮะ ถลุงซื้ออย่างบ้าคลั่งจาก 1,400 นะครับ เอาให้เหลือสัก500นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกำแพงกันเลยทุกคนนะครับมา กำแพง อันที่1ก็เริ่มก่อเลยครับ ก่อให้สวยๆนะครับอย่างที่บอกเราต้องอยู่ตรงนี้เป็นวันๆทุกคน <laughs> ไม่ถูกใจสร้างใหม่นะฮะจังหวะนี้ไป ค่อยๆสร้างครับค่อยๆสร้าง เดี๋ยวมันไม่ตรงนะพอมันไม่ตรงเดี๋ยวมันก็ต้องแบบมารื้ออีกนะฮะ ไม่สวยไม่มีแรงเล่นอีกไม่สวยไม่มีแรงอยู่อีกจังหวะนี้เอา สร้างไปนะครับ สร้างอย่าให้มันเข้ามาได้ทุกคนอ่ะ ใครถนัดแบบไหนสร้างเลยจังหวะนี้ สร้างให้มันดูดีหน่อยแล้วกัน นะวางไว้ครับ ให้มันตรงๆเล็งทีเดียวให้มันตรงครับนี่วางเลยครับเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป็นไง โอ้โหวิศวกรเข้าสิงจังหวะนี้นะ มีใครจองตัวไปสร้างฐานไหม อ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนเห็นไหม พอเราคราฟมาทีเดียวนะครับแล้วก็วางทีเดียวเนี่ยมันง่ายไง นี่ฮะวางโป๊ะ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 นะครับนี่ นี่ เห็นไหม บอกเลยสร้างบ้านโคตรเพลินนะครับ ตัดเองนะครับ ตัดเองคราฟเองก่อเองครับนักเลงพอจังหวะนี้ <laughs> อ่ะ โอเคน่าจะประมาณนี้ อันนี้มันเป็นทางต่างระดับนะมันเป็นทางต่างระดับเดี๋ยวก็น่าจะประมาณนี้ได้กระมัง ลงไปเล็งข้างล่างดีกว่าไหมอันนี้ ได้ไหม ไม่สวยนะ คิดว่าไงทุกคนไม่น่า work นะ ไม่น่า work มันมองยากนะครับ แบบนี้มันต้องลงไปมองข้างล่างว่ะอ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อนแล้วกันเอาออกเอาออกเอาออก ลงมามองข้างล่างดีกว่าง่ายกว่านะครับแบบนี้ นี่ฮะมันต้องงี้ดิวะ สวยงามครับไปเรื่อยๆเลยพี่ชายนั่นแหละแจ๋ว แจ๋ว สวยวันนี้มีอีกไหมฮัลโหลอ่ะไป <laughs> เพลินไหมล่ะ นะฮะ สร้างกำแพงยันมืดอะตอนนี้นะครับสร้างกำแพงยันมืดนะครับ ชนเผ่าซาไกแม่งบุกด้วยดิ เดี๋ยว สร้างต่อไหมให้เพื่อนเราบู๊ไปแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บโป๊ะปะโป๊ะปะทิโท สร้างกำแพงไม่เสร็จเลยเฮ้ยฮัลโหล เนี่ยกองอยู่นี้เพียบเลยนะตอนนี้ อ่ะ เก็บเอามันไปย่อยให้หมดนะเอาไปทำเชื้อเพลิงให้หมดไอ้พวกนี้ เอาเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะ โอเค กินก่อน โอเคหลังจากทำกำแพงรอบนอกเสร็จแล้วนะครับก็เรามาแต่ง ข้างในให้มันสวยงามหน่อยละกันตอนนี้เราก็ทำการกั้นห้องแล้วทุกคน <laughs> นี่เป็นไง กั้นห้องเตียงนะครับกั้นห้องเตียงไปแล้วก็เดี๋ยวซื้อชั้นหน่อยละกันถึงเวลาที่จะต้องแบบว่า จัดโซนอาหารใหม่แล้วทุกคนนะครับเพื่อโภชนาการที่ดีนะฮะหว่างนี้ <laughs> มันเกี่ยวปะวะ อ่ะวางไว้นะครับวางไว้ นี่ฮะก็วางชั้นนะครับเดี๋ยวเอาอาหารมาวางไว้ในชั้นไอ้พวกนี้เป็น ฟักทองนะครับฟักทอง อ่ะ แล้วก็ เอาไปวางไว้ในชั้นแบบนี้ได้เลยนะทุกคนเพื่อความสวยงามเว้ย เป็นไง โอเค อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอา หม้อข้าวกับไอ้ชั้นตรงนี้ไปวางไว้ที่ใหม่ดีกว่า นะครับอ่ะ หม้อข้าวอุ้ยดูดิเห็นไหมทุกคน เยอะปะ เนี่ยฮะที่มันทำอัตโนมัติเอาไว้นะครับไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย อ่ะก็เอามาเรียงนะครับเอามาเรียง ขึ้นชั้นเอ้ยชนเผ่าซาไกบุกอีกแล้วว่ะ เอามาเรียงขึ้นชั้นเอามาเรียงขึ้นชั้นนะครับ ขึ้นชั้นไปขึ้นชั้นไป ขึ้นชั้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจังหวะนี้ นี่ฮะ เรียงสวยงามเรียงแบบสวยงามเป็นไง บ้านน่าอยู่ไหมทุกคน อ่ะ ไปครับ เดี๋ยว เอาชั้นนี้ไปด้วยนะครับนี่ชั้นนี้ โอเคเอาไปวางไว้ วางให้ตรงๆแบบสวยงามตามท้องเรื่องโป๊ะลงไปแล้วก็เอาหม้อข้าววางด้วยทุกคนอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็มาวางชั้นกันต่อนะครับตอนนี้หม้อข้าวเราก็ทำงานอัตโนมัติอยู่นะนี่เป็นไงทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> สวยไหม นี่คือโรงเก็บอาหารของเรานะครับจังหวะนี้ อ่ะตอนนี้นะครับฐานทัพของเราก็เสร็จพอสมควรนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จดีเดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆหน่อยละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะตรงนี้นะครับก็เป็นที่เก็บผ้าพันแผลตรงนี้ก็เป็นพวกเตียงนอนของไอ้พวกเด็กเวรนะครับที่เราไปช่วยมานะฮะอ่ะตรงนี้นะครับเป็นโซนอะไรวะเนี่ยใครมาตั้งวะเนี่ย บูชาขนมเค้กเหรอบูชาขนมหวานนะฮัลโหล <laughs> อ่ะตรงนี้เป็นโซนอันตรายนะครับระวังฟืนระวังไฟนะครับ เห็นไหม ถังน้ำมันเต็มไปหมดนะครับ นี่ฮะโซนนี้ โอเคไหม อ่ะแล้วก็โซนเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะก็คือโซนอาหารนั่นเองทุกคนนี่โซนอาหารนะครับ เป็นไงเฟี้ยวปะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกำแพงหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไงซากศพของพวกชนเผ่าซาไกเต็มไปหมดนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ มันเข้าไม่ได้ไงทุกคนนี่คือตอนเนี้ยเราสร้างแบบเนี่ยครับดูดิเต็มไปหมดเราสร้างแบบว่าสุดขอบวงเลยอ่ะสุดขอบวงเลยนะครับ นะฮะ ยิงได้ปะเราน่าจะโดนปะ โอ้ยเต็มเลยดูดิ ไอตัวถือลูกตุ้มนะฮะถ้าโดนนี่บอกเลยร้องเจี๊ยกแน่นอนนะช็อตนั้นกลุ่มนั้นนะเราต้องมีตัวไซบอร์กมายิงนะครับ อ่ะประมาณนี้ละกันทุกคนนะครับสำหรับการสร้างอาณาจักรของเรานะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงละกันทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ